ทักษิณกับพรรคพวกที่เราเรียกกันว่าระบอบทักษิณ
ครับ
หรือพรรคเพื่อไทย
ครับ
ผมว่าเขาเก่งเรื่องประชาสัมพันธ์ จะลีดสังคมตลอดเวลาว่าให้คิดมุมนั้นมุมนี้
ใช่
ใกล้เลือกตั้ง โอ้แจกเงินคนละหมื่น
อ่า
เขาจะมีเทคนิคต่างๆอยู่ตลอดเวลา แต่ทำไมครั้งนี้ผมก็นึกไม่ออกว่าทำไมเขาตันไปหมดเลยเขาตื้อทำอะไรไม่เป็นเลยในเรื่องของสงครามข่าวสารเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลย
นั่นน่ะสิผมถึงได้สงสัยไงอาจารย์ว่าผีเขมรเข้าสิงเขาหรือไงเขาถึงได้ทำตัวเหมือนแกล้งยอมแพ้สงครามข่าวสาร คืออันนี้ต้องพูดจริงๆเลยว่าผมเห็นด้วยอาจารย์อย่างยิ่งเลยว่าคุณทักษิณเนี่ยปกติแกเก่งเรื่อง marketing
อืม
เรื่องของการใช้สื่อ
อืม
การทำสงครามข้อมูลข่าวสารตั้งแต่ปี 52 53 แล้วมีโทรสถานีโทรทัศน์เอเชียอัปเดตตอนแกอยู่ต่างประเทศแกยังออกสดที่ต่างๆทั้งสกายทุกวิถีทาง
ไม่ใช่คุณทักษิณคนเดียว ภูมิธรรมนี่ก็เคยอยู่ในป่ามาก่อน
อืม
พวกนี้จะเก่งมากเลยในเรื่องสงครามข่าวสาร
การปล่อยข่าว
จริงข่าวเท็จข่าวลวงหรือข่าวลีด
ครับ ครับ
หมอมิ้งก็เคยเข้าป่ามาก่อน
อืม ครับ
พรหมินทร์เลิศสุรเดช
ครับ
เอาละแพทองธารอาจจะไม่มีความรู้ อาจจะที่คุณเรียกว่าอะไรนะ
พลาสติกรีไซเคิลอะไรเนี่ย
อันนั้นก็แรง แต่ว่ามันก็จริงนะ